ดอกกระเจียวยังมีบ่ครับทุกมื้อนี่ โอ้เป็นดอกกระเจียวปลูกบ่ครับบ่
แม่ดอกจะปลูกเอง
อันละเศร้าเนาะ
จ้า
อันละเศร้าดอกกระเจียวเด้อ เอาบัดนี้เฮาขายหยังครับบัดนี้
ขนมถังทองค่ะ
โอ้ถังทองเนาะ
เจ้าเดียวกันที่นาคูวันนั้น
โอ้หน้าคู่บ่ครับถังทอง
แม่ค่ะ
นี่ขนมถังทองจักบาทละล่ะจักบาท
ไอ้กล่องละสี่สิบค่ะ
กล่องละสี่สิบขนมถังทอง
ขนมถังทองพารวย
ขนมถังทองพารวย
ค่ะ
โอ้ถังทองพารวยตามป้ายได้ครับเด้อเอานี่น้องเพิ่นนี่
อันนี้
น้องสวยๆ ขายนะครับตลาดนัดวันพฤหัส
ค่ะ
อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์อยากกินขนมถังทองพารวย
ค่ะ
นะครับมานี่เลยเริ่มจากเจ้าบาทก่อนครับ
ไอ้ปังปิ้งอันนี้ยี่สิบห้าบาทแล้วก็สี่สิบค่ะ
ยี่สิบห้า อันนี้สี่สิบเนาะ แถมดอกกระเจียวให้พร้อม เอานี่
เดี๋ยวเจียวมาได้ยี่สิบบาทเลยจ้า
เอา อันนี้คือผู้อยู่ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้อยู่ ผู้อยู่เบื้องหลังมั้นี่บ่ เออเอา นี่ครับผู้ ผู้ผลิตนะครับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับในการเฮ็ด อ่านี่ครับอ้าวเป็นตาแซ่บไปลีเด้อนี่เด้อ อ้าวถังทองพารวย
ใหม่แป้งนุ่ม
ถังรองพารวยอุดมสมบูรณ์
กินแล้วรวย
กินแล้วรวย
นี้แล้วนะครับ
นี่นะครับเด้อเอาตามป้ายเด้อ เอาถังทองพารวย
เฉาก๊วยชากังราวนะครับ
อืมถังทองพารวย
เป็นเฉาก๊วยแท้นะครับและสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับ
เอาขอบคุณหลายละ
วันนี้นะครับ
อืมขอบคุณหลายครับ
เป็นโอกาสดีนะครับเรามีต้นเฉาก๊วยให้ท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะครับวันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกันนะครับแล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยอร่อยกัน สำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม
สวัสดีครับ
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
แถมไม้ตะเขียบให้อะไรครับ <laughs>
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น อร่อยจริงหรือเปล่า
ฮะ
นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
โอ้หมูกระทะ หมูกระทะแบบสำเร็จ
จะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
อืมเอาไปกินบ้านได้เลย
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
ไม่ต้องย่างเลยเอากลับไปบ้านกินได้เลย
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่ม
อันที่ขายอยู่โพ้นท้องนะบ่
จะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
โอ้บ่นะคนละอันเนาะ อืมอันนี้เป็นหมูกระทะได้ครับเด้อใกล้ที่หมดแล้ว
ผมอยากให้ท่าน ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
สูตรเท่าไหร่ล่ะครับ
ทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
สี่สิบบาทเอาไปฮอดบ้านกินได้เลย
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
ก็ต้องไปต้มน้ำต้มหยังเลย
เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย
ห้วย
จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคยกิน
ซุมื้อนี่ทันสมัยปานนั้นบ่ สะดวกสบายเลย
ที่อื่นมานะครับ เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์กับร่างกายนะครับ
แม่นหยังครับนี่ โอ้องุ่นเพิ่มน้ำตาล
เช่นแก้ร้อนในแก้ไข้หวัด
อันนี้
ลดความดันโลหิตสูงแก้กล้ามเนื้ออักเสบข้ออักเสบตับอักเสบแล้วก็เบาหวานนะครับอันนี้คือประโยชน์ของเฉาก๊วย
กระทะ หมูกระทะ เอากลับบ้านแล้วชื้นเลย <laughs> บอกภาษาไทยถีกบ่เรา
เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
เอา หมูกระทะนะครับอันนี้ทำสำเร็จแล้วพร้อมไม้ตะเกียบ
ถ้าอร่อยถูกใจนะครับ
แถมให้
นะครับซื้อกลับไปบ้านเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ
นะครับไม่ต้องยุ่งยากเอากลับไปบ้านชื้นเลย
ช่องแช่ไว้
<laughs> เอากลับไปบ้านชื้นเลย
ใต้ช่องฟรีซนะครับหรือใต้ช่องแช่แข็งนั่นเองนะครับ
โอ้ยเอา สะดวกสบายเนาะ
ได้นานเจ็ดถึงสิบวัน
เอาขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
รสชาติไม่เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่
เอา ง่ายๆครับไม่ต้องยุ่งยาก
รู้จะซื้ออะไรไปฝากคุณพ่อคุณแม่
เอากลับไปบ้านชื้นเลย
ฝากเพื่อนฝูง นะครับหรือไปฝากคนที่เรารักนะครับก็ลองแวะมาซื้อ
โอ้ สะดวกสบายเลย
เฉาก๊วยชากังราวของเราไปเป็นของฝาก รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นเฉาก๊วยนะครับก็แวะกันเข้ามาดูเรามีต้นเฉาก๊วย
เข้าบ่ครับนี่
ให้ท่านได้ดูได้ชมกันด้วย
<laughs>
บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเฉาก๊วยเนี่ยทำมาจากอะไรของเราใช้ยางเฉาก๊วย นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับ
ผู้ชายขายผักขายดีเลยบัดนี้
ต้น จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับแต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
ปาดมากครับ กำลังซื้ออยู่
เฉาก๊วยชากังราวของเรานั้น
กะหล่ำ
ไม่ใส่สี
หัวเท่าไรแล้วกะหล่ำ
ไม่ใส่สารกันเสีย ไม่ใส่ผงชูรสนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วย
บ่บ่ละ หัวหัวจักบาทแล้วครับเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้นความอร่อย
โอ้ยี่สิบห้าสั่งเอาเอาเนี่ยครับเอาเอา
ความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังราวนั้น
กะหล่ำกะหล่ำเอากำลังซื้อกันอยู่
เนื้อเฉาก๊วยจะเหนียวอร่อย หวานหอมหวานธรรมดานะครับเราอยาก
บักโง่เงี้ยวก็มีบ้านี่ ถ้าสมซื้อแต่บักโง่เงี้ยว โง่ลงโค้ง
มาชิมมากินกันดูลองลองชิมดูนะครับอากาศร้อนๆนะครับหรืออากาศไม่ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วยเนี่ย
เห็ดเข็มทอง
ทานได้ทุกฤดูกาล
อืม หาขอบคุณหลายครับหมดแล้ว
อากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วยหรือไม่อยากจะกินของหวานเฉาก๊วยนั้นเปรียบเสมือน
ขายหมดแล้ว เชฟชิว
นะครับเป็น
โอ้นี่ครับทายในเด้อ
ได้รับความนิยม อย่างมาก
เชฟชิว
ถือว่าเป็น
อืมขายดีตัวนี้
เมื่อท่านจะทานเฉาก๊วย
โอ้แปลกๆด้วยนะครับ
ไหนนะครับอย่าลืม
เชฟชิว
เฉาก๊วยชากังราว
เอานะครับบับซีดบับซีดเคบับซีด โอ้ยี่สิบบาท ขอบคุณหลายครับ
ใครรักเที่ยวไปกินไป
ครับ นั่นหยังล่ะครับ
สละจ้า
นะ
สละจ้าหมดแล้วจ้า
โอ้หมดแล้วสละสละ ไส้กรอกฮอทดอกอืมถึงจะแซ่บ
จ้า
ไส้กรอกฮอทดอก
โอ้ยของหมดเลยจังมาขายเนาะ
ขายจักบาทเหรอครับนี่
ยี่สิบสามสิบก็ได้
ยี่สิบสามสิบ
ของหลายๆก็บ่มาขายหมูงาม
ขายไปพุ่น <laughs> หมดแล้วจังมาบ่ฮอทดอกฮอทดอก ไส้กรอกฮอทดอก ซีดอืม เอาเนี่ยเอาโอ้ลูกค้าหลายเลย ได้ลูกค้าวัยรุ่นทั้งหมดเลยแสดงว่าแซ่บเลยเด้อ อืมแซ่บแซ่บเนาะ ตลาดวันพฤหัสทุกวันพฤหัสด้วยครับเด้อเอาอยากกินซีดฮอทดอก มานี่เลยเอาเนี่ยกำลังซื้อนะครับเอาเป็นนักเรียนนะครับเด้อ มีแต่ผู้สวยๆนักเรียนก็ได้ โอ้เข้าแถวซื้อเลย นักเรียน เขาเอิ้นหยังล่ะ ไม่รู้จัก หมาล่าบ่ครับ เอากำลังเบิ่งกันอยู่ โอ้ช่างทีกุ้งเขย่าหวัดดีครับ โอ้หวัดดีครับ กุ้งเขย่าเนาะ โอ้เป็นตาแซ่บเถอะเนาะ เขย่าบ่ทันเลย <laughs> สั่นไม่ทันเลย ขายดีนะครับหมดเหรอเป็นถาดเป็นถาดหมดเหรอ หมดแล้วนะครับ อืม ชุดละยี่สิบบาทนะครับ N N N เห็ดเขย่า กุ้งเขย่า พอมีเงินก็มาได้สแกนเอา
ได้จ้ะได้
อืมสแกนเอาได้ครับ เห็ดเขย่ากุ้งเขย่า เศร้าบาทเท่านั้นบ่ครับบ่
แม่นจ้ะ
เขย่าบ่ทันเลย
ตอนว่าท่านจะหมดหมดแล้วด้วย
<laughs> เขย่าบ่ทันเลย โอ
ไม่ได้จะก้ลับบ้านแล้วนะ
ย เขย่าไม่ทันเลย โอ้ยขอบคุณหลายครับขายดีเลยนี่ คุณ
ซื้อเนี่ย
คุณอยู่อ้าวคุณแม่ มาเด็กมาคำ
ค่ะ โว้ย
ผมว่ามันผมมาเด็กแล้ว
มาละลานี่ละคันจังได้หลาย
โอ้
ขันมาตะเวนบ่ได้หลายเด้อเขาเจ้าขายดี
เออ ทั้งแจกทั้งแถมดิ
ค่ะ
แต่มาเด็กเด็กบ่
ค่ะ
โอ้คุณยาย คุณยายมีเคล็ดลับด้วยดิ เอา
สองตัวอันนี้เอาใส่เอาเก้าบาท
คุณยาย
บาทก็ได้สองอย่างเอิง
คุณยาย มาเด็กเด็กสิได้หลาย
ค่ะ
<laughs>
พูดอยู่ว่าเขาเจ้าสิให้หลาย
เออเทคนิคคุณยายเด้อ เอา
บาร์บีคิวและกากด้วย
เอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
นะครับ
ผมท่านทายแล้วไปไง
ขายแล้ว เมื่อกี้นี่
โอ้ยอยู่หันบ่อันเดียวกันมาร้านเดียวกันเนาะ โอ้ห้าบาทเอาร้านเดียวกันได้บ่ได้ หลง หลงเด้ว่ามันคนละร้าน เอาย่าๆนี่ร้านเดียวเนาะเอาเป็นฮอทดอกเลยนี่เด้อฮอท ฮอทดอก อืมฮอทดอกไส้กรอกฮอทดอกเอา
ครับขอบคุณครับ
นี่นะครับอืม
นี่เอาคืนเอาคืนย่าง
อืม
ย่าง
โอ้ อ่านป้ายก่อน
แม่กับพุ่นย่างจ้า
โอ้แม่งกับพุ่นย่างบ่ครับบ่
นี่นะครับกำลังฮิต
กำลังเฮ็ด
สองร้านนี่กำลังดังครับขายเลย
โอ้กำลังดังเลย
นี่ร้อยละแต้มนะครับ
แม่งพุ่นอันนี้ผู้ซื้อบ่ครับบ่
ผู้ขาย
เอาผู้ขายบ่นี่
เพื่อนจ้า
โอ้แมงกะพรุนย่างนะครับเด้อ
ร้อยกว่านะครับรีบมานะครับ
โอ้ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะ ไม่ละสิบบาทพร้อมน้ำจิ้ม โอ้นะครับ
แถมหนึ่งครับ
ฮะ
สิบไม้แถมหนึ่ง
โอ้สิบไม้แถมหนึ่ง นะครับแมงกะพรุนย่างเอาเป็นอาหารที่
สองสี่หก
แซ่บแล้วเนาะ นี่ครับย่าง ย่างกำลังย่าง จังไดจังหูว่ามันสุกแล้วบัดนี้
มันสิหดตัวแล้วมันสิเด้งครับ
โอ้มันสิหดตัวมันสิเด้ง
แม่นครับ
แต่ว่ามันสิบ่เหลืองบ่นั่นเลย
บ่ครับ <laughs> อันเหลืองจักหน่อยครับ
อืมมันยังขาวคือเก่า อืมแต่ว่าสังเกตว่ามันสิหดแล้วมันสิเด้ง
แม่นครับมันสิหดตัว
อืมคันมันบ่สุกนี่มันบ่เด้งอ่อนต้อยซ้อยอยู่
บ่แม่นลูกชิ้นเด้งนะครับ
<laughs> โอ้นี่กำลังเอามาลงครับเอาหลายเลยเด้อแมงกะพรุนอย่างเดียวเนาะ
แมงกะพรุนล้วนๆเลยครับ
แมงกะพรุนล้วนๆแมงกะพรุนล้วนๆเอาพี่น้องอยากกินเด้อทุกวันพฤหัสตอนเย็นอำเภอกุฉิไลจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นตลาดนัดมานี่นะครับไม้ละสิบบาทนะครับซื้อสิบไม้ได้สิบเอ็ดไม้นะครับเด้อเอาแถมให้แม่งมีร้านเดียว
มีร้านเดียวจ้าอยู่ในนี่
มีร้านเดียว
มีร้านเดียวครับ
มีร้านเดียวนี่นะครับกำลังจัดโอ้ยนะครับแมงกะพรุนเด้อนี่เอาถ่ายเบิ่งคักๆกันนะอ่านี่ครับแมงกะพรุนเด้อนี่กำลังย่างเอาตรงนี้เทคนิคในการย่างนะครับเด้อเพราะมันสิบ่สุกเหลืองๆคือปิ้งปลาเด้อเอามันสิเป็นขาวๆสิแหละแต่ว่าสังเกตการการยังกว่าการเด้ง
ครับ มันจะหดตัวครับ
การหดตัวการเด้งเอานี่ผู้ปิ้งเอาน้องคนเด้อเอาแมงกะพรุนปิ้งนะครับสิบบาทนี่เอาซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้เอาชัดเจนนะครับอืมมาเลยเอาขอบคุณหลายละ
ขอบคุณครับ
อ้าวทั้งสองทั้งสองน้องทั้งสองนะครับเด้อฮอดใส่บุบันอันนี้แม่นอย่างเนาะครับเนี่ยอ่าอ๋อไข่ปลาหมึกอ๋อแปลกคือกันเนาะสองร้านใกล้ๆกันเนี่ยอันนั้นแมงกะพรุนอันนี้ไข่ปลาหมึกทอดนะครับเด้อกับน้ำจิ้มอร่อยคั่วนงนุชเอาคั่วนงนุชมาจากสายชลบุรีพุ่นบ่
บอกครับมาจากหน้ามุ่นนี่แหละ
โอ้นามนนงนุชนามนไข่ปลาหมึกทอดนะครับกับน้ำจิ้มรสเด็ดจักบาทขึ้นไปละ
นี่หกสิบก็ร้อยหนึ่งครับ
โอ้อันนี้หกสิบบ่
อันนี้หกสิบครับนี่ร้อย
โอ้อันนี้หกสิบกับร้อยไข่ปลาหมึก
ครับผม
แนวหายากนะครับเอาแซ่บละไข่ปลาหมึกเนาะ
ครับ
อ๋อถึงหอมขนาดนี้ไหว้เขาไหว้ท้องเลยบ่เนี่ยนี่นะครับเด้อทุกวันพฤหัสเนาะ
ครับผม
ทุกวันพฤหัสนะครับเด้อไข่ปลาหมึกเอามาเลยครับมาเลยมาเลยอันนี้ไม่ยังไงนี่
สังเกตอ่างอ่างน้ำจิ้มไว้ครับ
อันนี้ไม่ยังไงนี่
อ่างน้ำจิ้มครับ
โอ้อ่างน้ำจิ้ม
ครับผม
อืม
หนึ่งเดียว
นี่นี่บ่น้ำจิ้ม
ครับผม
โอ้น้ำจิ้ม
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วมันหมดแล้วน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มอันนี้ไข่ปลาหมึก
ครับผม
อืมทอดบ่ลาหรือยัง
ครับผมทอดครับ
โอ้ไข่ปลาหมึกทอดเนาะ
ครับ
อืมอ๋อขายดีนะจะหมดแล้วเดี๋ยวนี้นี่ผู้ขายนะครับเอ่อนงนุชจากอำเภอนามน
ครับ ครับผม
อืมเอาขอบคุณอะไรล่ะ
ครับ
ขอบคุณอะไร
ถ้ามึงจะงดน้ำงดน้ำตาล
กินฮอดนอนเลยบ่
แม่นหยังคือหอมคักแท้บัดนี้
สูบปลาทูหอมค่ะ
ป้าดแต่พ่อมันหอม ไหว้ท้องยาวๆเลยบาดนี้ ปลาทูหอมตัวตัวไรล่ะครับนี่
มีห้าสิบมีหกสิบค่ะ
ห้าสิบหกสิบหัวหอม ปลาทูหอมเขาว่าเอาไปกินนี่คุยเลยเด้เนาะ บ่ได้จำคือปลาทูเข้มเด้อนี่ โอ้ยแซ่บแซ่บ เอาผู้ซื้อน้องทั้งสอง เออ นี่เอานี่น้องทั้งสองเด้อเอา น้องผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็รอเนี่ยเอา เอาปลาหอมปลาหอม เชือบนี่ปลาทูก็มี เอามาซื้อนะครับเด้อตลาดนัด อ่าวันพฤหัสนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ปลาทูหอมนะครับอืมคุณแม่กำลังทอดอยู่บ้านนี่ เอาผู้อยู่เบื้องหลังการทอดนี่ผู้ขายเป็นลูกสาวบ่ครับ โอ้ลูกสาวสวยๆเนาะสวยได้คุณแม่นะครับอืม เอากำลังขายเนี่ยโอ้ยแซ่บๆด้วยนี่เด้อ ถูกบอกใหญ่เลยปลาทูนี่ไหม ใหญ่ๆเลยนี่ครับอ๋อ น้องกำลังทำนะครับนี่ เอา ใส่ใกล้ๆก็เป็นอะไรเนาะ ใส่ใกล้ๆนี่เอาได้สวยนี่แหละอ่านี่ อ่านี่ครับ ออกปกคลิปซะว่าแค่นี้ไหม นี่เอา สวยๆนะครับปลาทูร้านปลาทูขอบคุณหลายละ อันนี้ถ่ายแล้วมาถ่ายอีกว่าหลงเลยได้บัด <laughs> หลงแล้ว ผมถ่ายแล้วเมื่อกี้นี่ ใส่ครับ ร้านกับเขา โอ้น้องเพิ่นทั้งหลายเอา ผ่านหน้ากล้องเอาออกกล้องหมดนั่นละ โอ้อาหารไทยบัดนี้ โอ้ฝนตกดีนะ โอ้ แม่นี่หยังเนาะอยู่กับไก่โมนี่ไหม เพิ่งกันน่าอยู่กับไก่แม่นหยังครับ ยากิ โซบะ โอ้ชื่อไหม ของญี่ปุ่นบ่ครับ
<laughs> ของบ้านเฮานี่แหละครับ
โอ้ของบ้านเฮา โอ้ยอยู่ไก่ยังน้อยเนาะ
งานครับถนนมัน
อืมเดี๋ยวเกือบเลี้ยวไปเห็นได้นี่
ครับผม
โอ้นะครับ ยากิโซบะ โอ้ชื่อไหม จำยากขนาดเนาะ
สวัสดีครับ สั่งได้เลือกได้ครับลูกค้ารับแบบไหนดีครับ
อืม เริ่มจากจักบาทครับสามเก้าบ่
ยี่สิบเก้าครับผม
โอ้ยี่สิบเก้าบาทนะครับเด้อ เอาสแกนได้นะครับเด้อสแกนได้ เอาเป็นอาหารของเอ่อ นี่ละเอากำลังเฮ็ดนี่แซ่บๆเด้อ ประกอบด้วยเส้นหมี่ไข่บ่ครับบ่ โอ้เอา ไข่นี่โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะไข่เป็นเปียงเป็นเปียงอยู่บัดนี้ หานี่ครับผู้ซื้อเด้อนี่นะ
เครื่องเอาซอสให้ลูกค้า
เอาคนซื้อขอบคุณหลายนะครับเด้อ โอ้ผู้ซื้อ นี่จะผู้สวยๆผู้สาวทั้งหมดบัดมาซื้อ ออกคลิปได้บ่ล่ะ สวยๆนี่ออกจะเป็นอย่างนี้เบิ่งกันนะเอาผู้ซื้อสวยๆกันนะออกคลิปนี่พุ่นน่ะเอา
ขอบคุณครับ
อืม เอา เอาบ้านมาน้ำกันโมแมนบ่ครับนี่บ่ เอาสองนี่มาอันมันผู้เดียวเนาะบัดใด เอาขอบคุณหลายครับ อืมโอ้นี่ครับสวยๆเด้อ เอาแต่ทั้งหลังก็ได้ดอกคนสวย มืด ปวดตกดอกแล้ว ใส่แว่นดำมันแห้งมืด โอ้ยอาหารไทยขายดีเลยนี่ อาหารไทยขายดี เริ่มจากที่บาทนี่ไปได้ครับเด้อ เอาแซ่บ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 นี่โอ้
มามาดึกแล้วเหลือหน่อยนะครับเมนู
เมนูบ่ครับ
ครับนู่นทั้งหลังไปแล้วครับนี่มันเหลือหน่อยแล้วครับ
โอ้บ่ครับบ่
ครับ
โอ้ไทยแต่สี่โมงคนเด้อ
แอน
เออยาวเลย
บอกว่าทางกับเขาสุดท้ายพอดีหมดเลยพอดี
เออเอา
เมนูหลากหลาย
นี่เด้อก็แซ่บเหมือนกันเลยนี่เนาะ ห้าสิบบาทได้ครับเด้อนี่เอาผัดเผ็ดไก่
ตามป้ายเลยครับผมตามป้ายเลยครับ
โอ้ตามป้ายเลยนี่ห้าสิบบาทเอาผู้ซื้อ ผู้ซื้อมีแต่ผู้หนุ่มๆทั้งหมดแหละครับเด้ออาหารไทย อ้าว ขายดีเลยนี่เนาะคุณนะครับ <laughs> มีแต่คนสวยๆตัวนี้เนาะมาน้ำกันบ่ครับบ่ โอ้นะครับเอา สำบายเนาะเอาไปกินเลยเนาะไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเนาะ โอ้นะครับเอา เป็นหยังคืออยู่มืดอยู่เทศเฮานี่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ววะ คนสวยๆนี่มักอยู่มืดๆเนาะ โอ้บ่มืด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 ผมใส่แว่นดำซื่อ <laughs> บ่มืดขายหยังล่ะ
ไข่บ้าบิ่นมะพร้าว
โอ้บ้าบินมะพร้าว
ค่ะขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดตั้งหกโมงแล้วค่ะ
หมดแต่หกโมง
ขายดีค่ะ
ขายดีเลย
ค่ะ
เหลือแต่แม่ค้า โอ้ยเหลือแม่ค้าขายดี ฮะ
เหลือแต่แม่ค้าว่ามีใครมาซื้อเลยบ่
ไอ เอาตลาดนัดวันพฤหัสบดีอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ขนมบ้าบิ่นนะครับมาขายมาซื้อกับน้องคนใกล้ๆอ่าข้างๆร้านกับข้าวขายดีๆเลยล่ะนะครับเอาน้องคนสวยๆนี่ขายบ้าบินนี่ขายดีเนาะเอามาซื้อนะครับเด้อ เอาทุกทุกวันพฤหัสมานี่เอาดิ่งมานี่ก้อนเลยครับนี่มาหาคนสวยๆเด้อหมดแล้วนี่ครับ อ่าขอบคุณผู้ใดอยู่ใต้ ไม่มีขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับ